สวัสดีค่ะกลับมาเข้ามาสู่เบรกสุดท้าย
นะฮะกลับเข้าสู่เบรกที่ 3 แล้วนะคะน้องนัทค่ะทุกคนค่ะนะฮะเบรกสุดท้าย
ค่ะ ตอนนี้มีคุณปราโมทรอสาย
อาปาโมดคุณปราโมดรอสายอยู่เดี๋ยวคุยกันสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ปราโมด
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปราโมท
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ฮัลโหล
เบมอนไม่อยู่แล้วใช่ไหมฮะอยู่ไหม
ใครเงียบนะคะ
ไม่อยู่แล้วไปเลยค่ะจบ
ค่ะโอเค
เบมอนเดี๋ยวโทรมาใหม่นะคะเดี๋ยวฝากกันสักนิดนึงค่ะวันนี้เรามีคลิปเก๋ๆนะฮะคลิปเด็ดๆจาก2 theater ดังไม่ว่าจะเป็นไซมอนคาบาเร่ภูเก็ตแล้วก็
อ่าฮะ
ค่ะ
อาคาซ่าพัทยา
อ่าฮะ
เราเริ่มต้นจากไซมอนคาบาเร่ภูเก็ตกันก่อนดีกว่านะฮะเรามีคลิปเก๋ๆแต่เราบอกก่อนว่าวันนี้เรารับสายสดนะฮะใครที่โทรมาหาเรา 023120421 นะฮะรับไปเลยค่ะบัตรชม
อาคาซ่าค่ะเป็น VIP seat เลยนะคะนี่ค่ะเป็น
อาคาซ่าเหรอ
gift voucher
โลดอ่ะ
นะฮะ
จากอาคาซ่าค่ะ
นะคะวันนี้เรามีบัตรเก๋ๆ
อ่าฮะ เป็น VIP seat นะคะมูลค่าถึง800บาทด้วยกันค่ะ
นะคะใครโทรมานะฮะสาวสองหรืออะไรก็ตามนะคะทุกเพศทุกวัยโทรมารับไปเลยจริงๆฝากเบอร์ไว้ข้างหลังนะฮะพูดคุยกับเราหน้ารายการรับไปเลยค่ะและใครที่โทรมาต่อนะฮะเรารับประมาณ3สายแล้วกันเนาะน้องนัทเนาะทุกคนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
3สายนะฮะเรามีนี่ค่ะ gift voucher เก๋ๆนะคะจากไซมอนคาบาเล่นะฮะเดี๋ยว
ไซมอน
รวมถึงมีปฏิทินจากอัลคาซ่าด้วยค่ะ
สายที่ 1รับเป็นบัตรชมนะคะสายที่2รับเป็น
นี่แล้วกันค่ะไหมคะ
นี่ไซมอนแล้วก็ปฏิทิน
ไซมอน
อ๋อฮะ
นะคะมากมายทีเดียว
อ่าฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เรามาดูคลิปยั่วน้ำลายกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ถูกต้องนี่ค่ะคลิปแรกนะฮะจากไซมอนภูเก็ตคาบาเร่ค่ะไปค่ะ
อ่าฮะ
โอ้โทรมากันแน่นมากเดี๋ยวรอสักครู่
อ๋องั้นรับสายก่อนไหมคะมีสายเข้าไหม
มีสายเหรอฮะ ยังค่ะ
เข้าคลิปก่อนเลยค่ะ
อุ้ยนี่ค่ะมาแล้ว
นี่คือไซมอนนะฮะ ลงเสียงหน่อย นะคะเขาบอกว่าไซมอนภูเก็ตคาบาเร่นะฮะเปิดสาขาใหม่นะคะเขาบอกว่าตอนนี้ใครที่สนใจนะฮะอยากชมโชว์
ตายหล่น
อืม
อะไรอ่ะ
คลิปไฟไหม้อีกแล้วเหรอคะ
ไม่มีอะไรค่ะ
แล้วฮะตอนนี้นะฮะสำหรับไซมอนภูเก็ตคาบาเร่นะฮะเปิดสาขาใหม่ในเมืองแล้วนะฮะสิ่งสำคัญเลยก็บอกไซมอนตอนนี้รับนักแสดงสาวประเภท2
ค่ะ
อืม
จำนวนมาก
อ๋อฮะ
ใครที่สนใจนะฮะ
ค่ะ
ที่จะไปดูหรือว่าใครที่สนใจนะคะที่จะไปเป็นสมัครเป็นพนักงานของเขาเนี่ยนะคะสามารถโทรไปที่081นะคะ895 4056นะฮะ
อ่าฮะ ค่ะ
ค่ะช่วงนี้คุณหน่องรอสายอยู่ค่ะสวัสดีค่ะคุณหน่อง
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณน้อง
ช่วยหรี่เสียงโทรทัศน์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะหูจะแตกแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะใช่คุณหน่องอายุโชไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ พี่น้องสวัสดีค่ะ
เป็นคณะโชว์ที่เลื่องชื่อมากเลย
เรื่องชื่อหรือเรื่องเยอะคะอันนี้เป็นจากไซมอนเธอจากไซมอน
อ๋อเหรอ
นะฮะคุณหน่องโทรมาค่ะมีธุระอะไรให้ฉันรับใช้คะ
เปล่าค่ะโทรมาเฉยๆค่ะ
โทรมาแล้วคุณหน่องรู้ไหมคะว่าการโทรครั้งนี้คุณหน่องได้รับบัตรฟรีชมฟรีจากไซมอนค่ะไซมอนภูเก็ตค่ะ
ค่ะ
ไซมอนเหรอคะ
ไซมอนค่ะที่ไซมอนนะคะเป็นบัตร
เป็น gift voucher ค่ะ
นี่ค่ะ
ไกลไปค่ะ
เป็น VIP seat เลยนะคะ
ไกลไปค่ะ
แล้วคุณหน่องต้องลางานไปไซมอนนะคะ
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวส่งต่อเดี๋ยวส่งให้คุณหน่องได้เลยนะคะยินดีกับคุณหน่องด้วยคุณหน่องเป็นสาวเพศสองหรือว่าเป็นเกย์คะ
ค่ะ
เป็นหัวโปกค่ะ
ว้าว
เป็นหัวโปก
เออจัง
หัวโปกค่ะ
คุณหน่องเป็นลุกเป็นรับคะ
ได้หมดค่ะ
โอ้ยเลิศจังเลยอ่ะ
เหรอฮะแล้วคุณหน่องเหรอแต่ผู้ใช้คำว่าคานะฮะแล้วเป็นยังไงบ้างคะกับรายการนี้ชมของเราทุกวันหรือเปล่าคะ
เก๋ค่ะ
ชมค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะขอข้อติชมสักนิด
ค่ะ
ช้ามากเลย
นึง
โอเคชอบค่ะ
เหรอฮะแล้วก็นิดนึงว่า
ทุกอาทิตย์
อ๋ออะไรเนี่ย กับผู้ชายที่ชอบข่มขืนกระเทย
มีผู้ชมฝากถามเข้ามานะคะว่า
อันนี้คุยกับเขาก็คุยไปก่อนจะเทเขาได้ไงล่ะโอ้
นี่ไงมีผู้
ไม่ ทราบว่าอาทิตย์ที่แล้วคุณเบิร์ตไปไหนมาคะ
อ๋อพอดีดิฉันไปประกวดธิดาพะโล้มาค่ะ
ได้ข่าวว่าตุ๊บไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ได้ตุ๊บค่ะพอดีดิฉันไปแล้วไม่กรรมการไม่ค่อยถูกใจ
อ๋อ โอเค
มึงมีปัญหาอะไรกูอีกไหม
เอาง่ายๆค่ะคือซีสวยไม่พอค่ะคุณพี่
แหมทำเป็นไม่เคยหล่น
อ่า
อะไรเนี่ยทำไมเยอะจังเลยมีผู้ชมฝากถามผมว่าคิดยังไงกับผู้ชายที่ชอบข่มขืนกระเทยเหรอ
เท phone in อีกละคุยกับ
อ๋อ
เขาก่อนสิ
คุณหน่องคะเดี๋ยวรับบัตรเดี๋ยวเราส่งบัตรไปให้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะคุณหน่องไม่ต้องโทรมาอีกแล้วนะคะ ขอร้องนะคะอย่าโทรมาเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ขอบคุณมากสวัสดีค่ะขอบคุณหน่องมาก
มีคุณผู้ชมฝากถามว่าคิดยังไงกับผู้ชายที่ชอบ
มีคำถามมา
กระเทยกับผู้
ข่มขืน
กระเท
อืม
หญิง
ยกับผู้หญิงกฎหมายควรทำอย่างไรกับคนพวกนี้
กับคนพวกเนี้ย
ต้องให้นัดตอบนะเรื่องนี้
ใช่
จริงๆแล้วก็มาตรการเดียวกับที่ผู้ชายข่มขืนผู้หญิงแล้วค่ะ
ใช่มันคือมาตรการทั่วไปอะเนาะ
จริงๆ จริงๆแล้วอย่าไปแยกว่าเราเคยเป็นอะไรหรือยังไงมาก่อนเพราะถ้าถามนัดคิดว่านัดไม่เคยเป็นผู้ชายมาก่อนค่ะ
ใช่ใช่
ใช
โอเคไหม
เพราะ
่
คะ
พี่นาเป็นผู้หญิงข้ามเพศค่ะ
อุ้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้พูดตรงๆนะคะว่า ถ้าเราโดนข่มขืนใช่ไหม
อืม
ร่างกายเราก็เป็นผู้หญิงแล้วจิตใจเราก็เป็นผู้หญิงแล้วแล้ว
ใช่ใช่
อืม
ทำไมถึงข้อกฎหมายถึงจะทำให้เรารู้สึกว่าเวลาเราโดนข่มขืนเลยจะต้องมีกฎหมายอะไรที่มันแตกต่างจากที่ผู้หญิง
เหมือนกับแบ่งแยก
อืม
โดน
เราอะ
อืม
ใช่ค่ะ
เราก็คือผู้หญิงคนหนึ่งอะเนาะพี่นัทเนาะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตามนั้นค่ะ
อืมอ่ะ
ให้เหมือนผู้หญิงไปเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราเปิดโฟนอินสายต่อไปนะฮะแต่ก่อนที่เรารอสายนี่นะคะ
ค่ะ
เราไปชมคลิปดีๆจากอาร์คาซ่าก่อนค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ อย่าไฟไหม้อีกนะคะ
เอาคาซาก่อนนะคะ
ไปค่ะ อาร์คาซ่ามีไหมคะไม่มีเราเปิดรับสายนะฮะ